สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันสงกรานต์ร้อนๆนะครับ CRAZY Paradise ไม่ได้ออกทริปไหนนะครับร้อนมากกลัวเป็นลมนะครับ อ่าก็อยู่บ้านวันนี้ตากล้องคุณจุมพจน์เอา รถใหม่มาทำอะไรไม่รู้เนี่ยแกะๆอยู่ ก็เลยกะว่าเผื่อเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆว่าไอ้เจ้า W แปดร้อย เนี่ย ถ้าเกิดแต่งสเต็ป Crazy Paradise แนวแนว Crazy Paradise แบบคุณจุมพจน์เขาจะมาแนวไหนนะครับ หลังจากได้ดูนินจาสี่ร้อยของแกไปแล้ว เนี่ยนั่งแกะๆอยู่นะครับมาดูกันว่าคุณจุมพจน์เขา
แกะมั่ว
มาทำอะไรเปลี่ยนตรงไหนอะไรคันนี้วันนี้นะครับผม อ่ะมาดูกันครับผม คุณจุมพจน์ทำอะไรเนี่ย
รื้อรถเล่น
ร้อนที่หายเลยร้อน
ร้อนครับไม่ได้ไปไหน
นี่นะครับคุณจุมพจน์เปิดตัวแล้วครับยังไม่เป็นทางการ W แปดร้อย นะครับ
W แปดร้อย
เวอร์ชันไหนวะเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
คาเฟ่
อ่าตัว Cafe Racer
ปี ปีสิบเก้า
ปีสองพันสิบเก้า แล้วก็ แต่ว่าใส่เฮด ยกนะครับ
ใส่เป็นยกนะครับเพราะว่าหมอบไม่ไหวครับปวดหลัง
ด้วย อารุณามความ อ่าสรีระไม่ไหวแล้วนะครับขันขับทางไกลแบบพอไม่ไหววันนี้ทำอะไรพี่
วันนี้ เอ่อจากประสบการณ์ขับมา พันกว่าโลนะครับวันก่อน เอาไปล้างๆแล้วมันล้มแปะลง <laughs> ล้มแปะลงนะครับ ตอนแรกผมกะว่าเอ้ยมันอย่างนี้มันก็สวยดีละจะไม่ใส่กันล้มไม่ใส่ไอ้อะไรนะราวกันตก ดูแล้วมันเริ่มจำเป็นแล้ว
ใช่ใช่ สโลแกนเรารถรถซื้อมาขี่ไม่ซื้อมาล้มกันล้มจะใส่ทำไม
เริ่ม เออ ใส่ทำไมครับตอนนี้มันเริ่มจำเป็นละ
อ่า เพราะล้ม
เราแต่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรนะเราถือว่าเป็นการทำความรู้จักรถของเราเนี่ยคันนี้ก็ <laughs> ล้มทริปแรกเลย
ล้ม ล้มทิปแรกทุกคัน
สายรองเท้าเกี่ยวหรือว่าอะไรนะวันนั้นพื้นรองเท้าพื้นรองเท้าขาด
พื้นรองเท้าหัก
นะ ก็กำลังพอดีสั่งของ ในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์มาเห็นว่าราคามันดีนะครับ ราคาถูกกว่าของศูนย์เยอะ ก็กำลังหาวิธีใส่อยู่ไม่ได้ไปดูรีวิวอะไรใน YouTube อะไรหรอก ก็มาดูว่า จะใส่ยังไง
นะครับ
นะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ มีกันตก แล้วก็มี
ซื้อมาเท่าไหร่
อันนี้รู้สึกจะ พันหกหรือว่าพันสามนี่แหละจำไม่ได้ละมันสองอย่างมันมีการการล้มด้วยโอ้ย เกี่ยวกับล้มไปแล้ว เนี่ยสองอย่างเนี้ยมันสองพันแปดมันมีพันหกกับพันสามรู้สึกว่าอันนี้จะพันสามอันนี้จะพันหกหรือว่าอันนี้พันหกหรือว่าพันสามผมไม่จำไม่ได้ละ
ประมาณนี้ราคานี่งานจีนนะครับแต่ว่า
เอองานจีนแต่ว่าก็ใช้ได้นะสี powder coat งานเชื่อมงานอะไรก็โอเคแต่ว่า เอ่อมันไม่มีวิธีใส่มาให้เลยเดี๋ยวเราลองดู
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่างานจีนตัวนี้เนี่ย
คืออยากให้เพื่อนระวังนะวันก่อนประสบการณ์ผมเข็นรถไปล้างอ่ะ ว่าทำไมถึงอยากใส่กันตกตอนแรกคิดว่าไม่ มันไม่สวย เนี่ยเวลาเรา เราเราเข็นใช่ไหมมันมีมันมีเบาะอยู่ ปุ๊บเราเข็นตั้งตรงเนี้ยปุ๊บเสร็จแล้ว เราจะเตะสแตนลงเนี่ยมันเอียงเยอะไปทีนี้
เอาดึงไปกลับ
ดึงไม่กลับครับ ดึงไม่กลับครับผมก็ต้องค่อยๆแหละด้วยน้ำหนักตัวเรา เท่าไหร่เจ็ดสิบสองโลรถมันสองร้อยยี่สิบสามโลค่อยๆดึง จนสุดท้ายมันไม่ไหวอะต้องปล่อยลง
ต้องปล่อย
ไอ้ที่ รับความเสียหายคือก้านเบรกอะ ถ้ามาดูก้านเบรกอันนี้ผมดัดแล้วนะที่จริงมันงอไปเลยงอเป็น เป็นตัวกุ้งเลย ที่บ้านผมมันมี อ่ามีไอ้ปากกาจับงานผมค่อยๆดัดค่อยๆดัดแล้วก็ แฮนลงรับน้ำหนักไปแต่ท่อดีมากท่อเธออะไรมันไม่บุบแต่ผมก็เลยเริ่ม เห็นความสำคัญแล้ว อ่า
เดี๋ยวมาดูกันว่า งานจีนตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วรูมันตรงไหมหรืออะไรเดี๋ยวใส่แต่แล้วเราจะมารีวิวกัน
อ่ากำลัง กำลังหาวิธีใส่อยู่ว่าน็อตมันอยู่ด้านในเนี้ย
อืม
ต้องถอดบังโคลนหรือเปล่ากำลังวิเคราะห์อยู่
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วจะมาบอกนะครับว่าถอดยังไงแล้ว แล้วมันตรงรูตรงล็อกตรงอะไรหรือเปล่าสำหรับงานจีนที่สั่งมาจาก Lazada หรือว่า Shopee เนี่ย
Shopee ของ Shopee
จาก Shopee นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเราสนใจไป ติดตามก็ได้เพราะว่าของในไทยราคาจะแพงกว่านี้หน่อย
ใช่ของศูนย์มัน
อืมของศูนย์ค่อนข้างแพง
ของกันล้มรู้สึก ของศูนย์ที่ขายอยู่สองพันหก
อืม
แล้วก็ กันตกอะเด็กอย่างเงี้ย รู้สึกจะสี่พันสามมั้งผมดูใน
อืม
ในแคตตาล็อกเขานะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันโอเคไหมสำหรับตัวนี้
ผมก็ลองสั่งมาดูตามคอนเซ็ปต์เราถ้าไม่ดีก็
ถอดทิ้ง
ถอดถอดทิ้งไปทำอะไรก็ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเสร็จแล้วจะ มาบอกนะครับว่ามัน
ถอดยังไง
สมควรค่าแก่การซื้อมาใช้ไหม
อืมใช่ครับถอดยังไงเดี๋ยววิ
ครับผม
ขอวิเคราะห์ก่อน
ครับเพื่อนๆ พอจะรู้แล้วครับสงสัยต้องถอดโช้คออก ถอดบังโคลนออกนะครับถึงจะ เข้าไปยึด ได้ เพราะมันต้องเกี่ยวกับหัวโช้คแล้วก็ยึดกับ
อืม
รูตัวนี้นะครับ ดูท่าทางแล้วก็ต้องถอดโช้คกับบังโคลนออกนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันว่า เปลี่ยนเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นไงคือลุ้นอย่างเดียวว่ารูมันตรงหรือเปล่า นะครับถ้าเกิดรูมันตรงก็โอเคนะครับสมราคา
ฮัลโหล
เดี๋ยวมาดูกันครับ
ได้แล้ว น่าจะแค่นี้ก่อน น่าถอดมาต้องดูนะ ใช่ทีนี้
เดี๋ยวถอดโช้ค
เราจะ เราจะเอาโชว์ออกยังไง เออคิดก่อนคิดก่อน ต้องดึง engineer ที่อยู่ญี่ปุ่นอีก
ท้ายถอดโช้คครับ เดี๋ยวเอาแม่แรงหนุนท้องนะครับ ดูจุดรับแรงอะไรให้ดีนะครับ น้ำหนักสองร้อยกว่าโลกลัวพลิกเหมือนกัน หนุนให้ ถาดเฟือง มันต้องหนุนให้ลอยขึ้นเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพื่อจะถอดโช้คนะจะใส่ง่ายๆนะครับ ไม่งั้นยาก
ไม่มีขาตั้งกลางมาให้
รุ่นนี้ไม่มีขาตั้งกลางนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น เครื่องโครเมียมมันน่าจะปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด พวกนั้นอ่ะมันจะมีขาตั้งกลางให้ตัว W แปดร้อย ตัวนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว คันนี้ยังไม่ได้รีวิวเป็นการเป็นงานนะครับรถมาตอนนี้คุณจุมพจน์เขาวิ่งมา พันสองพันโลแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวว่า มันโอเคไหมเหมาะสำหรับการใช้งานแบบไหนถนนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ มาใส่กันล้มใส่อะไรกันก่อน นะครับเดี๋ยวให้คุณจุมพจน์เขา ทำต่อครับตอนนี้กำลัง
หาจุดไม่ได้ครับ
<laughs> หาจุด หาจุดไอ้ยกอยู่นะครับ
นี่ดึงมานี่แล้ว เรียบร้อยนะครับได้แล้ว ถอดยากมาก ถึงจะง่าย ต้องทางหน่อยครับไม่พอดี ต้องทางนิดนึง ใช้แรง อ่าลงล็อก เซต ดู ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ใช้น็อตเดิมนะ เพราะเราเชื่อมั่นมาตรฐานญี่ปุ่น
แต่ทิ้งงานผลิตจีนนะเลย
ไม่เป็นไร เพราะว่า เกี่ยวผลิตตามมาตรฐาน Deutsche Industrial Norm เอาง่าย ใช้อุปกรณ์เกาะแกะ แค่พอตึงก่อน ทีนี้เอาลงได้
ตอนนี้ก็ประกอบพังโคนกลับนะครับ ติดตั้งกันตกเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายต้องถอดบังโคลนถอดโช้คนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถจะถอดกับไอ ตัวเขาเรียกอะไร มือจับ
อืม
อันเก่าออกได้แล้วก็ใส่ เป็นราวกันล้ม
แล้ว
เอ้ยเป็นราวกันตก
ทำไมต้องถอดมือจับอันเก่าเพราะว่ามันเป็นห่วงอย่างนี้นะครับต้องถอดคล้องกับโช้คน็อตตัวเดียวกัน
อืม
ต้องถอดออกโช้คออกเท่านั้นแต่ของใหม่มันเป็นก้ามปูเสียบเข้าไปได้เลย
โอเคไม่เหลือประกอบกับเดี๋ยวติดราวกันล้มต่อ
ได้เหงื่อ
เอ้เกือบลืมเลยครับเกือบลืมถ่ายเลยติดตั้งกันล้ม นี่ครับเฉพาะติดไปแล้วแต่มันไม่มีอะไรครับแค่คลายน็อตสี่ตัว
คลายน็อตมันเหมือนมีน็อตให้อยู่แล้ว นะครับเป็นน็อตที่หิ้วเครื่องด้านหน้าอยู่เราแค่คลายแล้ว
อืม
เราถ้าเรากังวลว่ามันเดี๋ยวน็อตมันจะจะจะเคลื่อนนะนะ เราหนุนไว้หน่อยหนุนใต้ท้องเครื่องเอาไว้
อืม
ไว้ตำแหน่งเดิมให้ดูน็อตอยู่ตำแหน่งเดิม
อ่า
แล้วก็จุดที่ควรระวัง เนาะก็
มันติด
ต้องต้องคลายตัวออกซิเจนเซนเซอร์หน่อยเพราะน็อตตัวล่างเออมันจะชน
มันติดน็อตตัวล่าง
คลายออก แค่นั้นนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว จบ
ถือว่ากันล้มกับอ่า กันตกคู่นี้งานจีนนะครับราคา
สองพันแปด
สองพันแปด ทั้งคู่นะครับ
แต่ว่าอย่า อย่าได้ใช้เลยดีกว่า นะกันตกนี่ผมไว้ใช้ประโยชน์เนี่ยเพราะว่าของเดิมมันเป็นเป็นโขอยู่ด้านล่างเนี่ยมันไม่ถนัดที่วันก่อนผมทำล้มเพราะว่า
อืม
จับเนี่ยแล้วก็ แล้วก็เลื่อนนะแล้วตั้งขึ้นแล้วก็จะเหยียบสแตนลงมัน
อืม
พลิกไปอีกด้านหนึ่งดึง สุดมือสอยนะต้องปล่อยไปอันนี้ก็ สะดวกเวลาเข็นด้วยนะจับอย่างเงี้ยแล้วก็เข็น สบายมาก
ถือว่าคุ้มค่าที่ซื้อมา
เออดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าหรอกแล้วแต่คนมีตังก็ซื้อศูนย์ก็ได้สี่พันสาม
อ่าแต่นี่ของเรา
พันหกพันหกพันสามจำไม่ได้
ถือว่าถือว่าดี ไอ วาย จากเซินเจิ้น
เออใช้ได้เหมือนกัน
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว
ค่อยรีวิวฉบับเต็มอีกทีนึง
มา มาดูกันนี่
กำลังประชุมทริปกันอยู่
นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไง W แปดร้อย เผื่อใคร กำลังสนใจอยู่
เออมัน ไปไทยอ้ำอะไรไม่รู้นะผม
นี่ ข้อดีบอกเลยสิ่งที่พวกเราตัดสินใจว่ามันต้อง W แปดร้อย ก็คือ ยี่ห้อยักษ์ใหญ่บางยี่ห้อเขาไป คบหากับหม้อน้ำแล้วนะครับ ทางพวกเราอยากอยากได้เครื่องเสื้อแห้ง
มันคลาสสิกจริงๆ
ก็ตอนนี้ของคุณจุมพจน์ก็มาแล้วครับเสื้อแห้ง
ตอนนี้เสื้อเปียกหมดแล้วตอนนี้เสื้อเปียกหมดแล้วครับร้อนดูอ่ะ
<laughs> ส่วนของผมเนี่ยยังเป็น แซด สี่ร้อย ตัวเดิมนะครับอยากเสื้อแห้งเหมือนกันรอ งบประมาณกับผบ.อนุมัตินะครับ แล้วมาดูกันว่ารถผมจะเป็นเสื้อแห้งตัวไหน
โอ้คุณจะซื้อมินิคันที่แมนก่อนผมทำได้
ผมมองมาแล้วเสื้อแห้งผมอะ Suzuki จี ดี หนึ่งร้อยสิบ พี่ เสื้อแห้งเหมือนกัน
ซื้อมินิคันที่แมนก่อนนะครับ ผมจะได้ยืมไปขับเท่มั่ง
โอเคครับทริปนี้นะประมาณนี้นะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับพวกผมก็ บ้านๆเลยครับบ้านๆสไตล์
ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ
บ้านๆไม่มีอะไรแบบ ธุรกิจอะไรแอบแฝงเราไม่ได้ขายของด้วย
ไม่ได้ขายของ
เออโอเคนะครับเดี๋ยว W แปดร้อย คันนี้น่าจะต้องมีแต่งเพิ่มเพราะผมจำผม รู้เลย รถคุณจุพจน์ไม่มีคันไหนไม่แต่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต่อไปจะมีอะไร
มีอะไรอ่ะ นึกก่อน
อืมโอเคครับผมเจอกันทริปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม